Yo what's up what's up bro สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอาถึงพี่ชายฉันพี่ชายไลลี่ เขาได้เป็น pilot แล้ว แต่ที่นี่มันคือที่ไหนวะ การ์ดดำของพ่อฉันไง แล้วก็การ์ดดำของฉันด้วยเว้ย ก็ ฉันไม่ได้สนุกมาตั้งแต่ สิบสอง ปีที่แล้วนะเว้ย แปลอะไรเนี่ย แม่งคนเป็นอะไรที่จดแจ่มอ่ะทุกคน โอ้โห เตะ กูคือราชาของโลกไปดิ ดำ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 ดา ดำบะดำบะดำบะดำดา เฮ้ย สื่อสารเอาเลยตัวลบ แกมันบ้าไปแล้วเจค เรียนรู้กับสิ่งที่ดีที่สุดเซ่
You think you're crazy, huh?
ให้บุญนายคิดงี้ไหม
Jumping out of airplane
กระโดดลงมาจากแพลนบินเหมือนนก
like bird.
เหมือน บ้าเลยนะ
That is crazy.
เออมันโคตรบ้าเลย
I like this phone.
อะไรโทรศัพท์เฮ้ยฉันชอบโทรศัพท์นี้จัง
This is a nice fucking phone.
ชอบโทรศัพท์เพี้ยนนี้ที่หายเลย
So,
โอ้
what do we have here?
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ
Grant
เกรน
and Jason.
เฮ้ยเจสัน
From California, huh?
จากแคลิฟอร์เนียเหรอฮะ ฮะ
Well, I hope your mama and your papa really, really love you.
อ๋อฉันก็คิดว่า พ่อกับแม่
Because you two white boys, you look very expensive.
แกคงจะรักแกมากนะ
And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say?
อะไร ขอโทษนะพูดอะไรนะ
What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend?
เอ้ย พูดอะไรนะ
Shut the fuck up!
นี่ถาม อุปปากไป
Okay? I'm the one with the fucking dick.
โอเค
Look at me. Look me in the fucking eye.
ดูฉันดูที่ตาของฉัน
Hey! You fuck! Look me in the eye!
เฮ้ยบอกให้ดูที่ตาฉัน ไง
You're my bitch.
มันโคตร
I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up,
ที่นี่ฉันคือกฎเว้ยหุบปากเดี๋ยวมึงจะตาย
or you die. What is it, Jason?
อะไร เจสันเกิดอะไรขึ้นเจสัน
Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What is this not fun anymore?
ทำไมมันถึงหัวเราะนั้น
Have I failed to entertain you?
ทำไมถึงมีความสุขบนนั้นแต่ กลับที่นี่กลับ
You see, the thing is,
อยู่ที่นี่สิบน
up there,
นั้นน่ะ
you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano,
แต่มัน
down here,
พอกลับมาอยู่ที่นี่
down here,
ที่นี่แล้วก็ทำหาอะไรไม่ได้ทุกคน บางคำมันก็แปลไม่ได้นะ
ground.
ไม่ใช่ว่าแปลผมผมผมก็ใจความ หมายแต่ผมแปลไม่รู้
It's okay.
เรื่อง
I'm gonna chill, I'm gonna relax because you
ผมเคยชี้นะแต่แค่เหล็กเพราะว่าคุณ
and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
แล้วก็ ตายของ นาย
Stop scaring the hostages.
โอเคเขาบอกว่า
Need you to take care of the rejects.
reject
I just hope that you two pieces of fox are more entertaining than your friends.
อื
Ta-ta.
ม
Bye-bye.
บายบายครับ
Get you every fucking time, man.
โอ้โอเคเฮ้ยไม่ดีเลยนะที่มาเจออะไรกันแบบนี้เนี่ย เอาไงดีวะ เฮ้ย แม่งแกะได้วะ <coughs> ดูก่อนนะครับ สภาพของที่นี่นะครับ ก็เป็นกรงขัง ไม้ไผ่ แล้วก็เพื่อเรา แม่เอ๋ย
Fucker!
แม่เอ๋ย โอ้พี่ชาย ช่วยปลดฉันเลยเออ
You hurt?
โอเคไหมฉันคิดว่า
I don't think so.
ฉันคิดว่าคงปลอดภัยละ
Find the others.
ต้องหาทางออกไป ยังไงล่ะ
I'm working on it.
รู้แล้ว
Call the guard. What?
เรียกการ์ดมา
Call the guard.
เรียกคนคุ้มกันมา โอเค โอเค
Do it.
ทำเลย
Hey, over here!
เฮ้ย มานี่หน่อย
The fuck?
มีหาอะไรวะ
You guys shut the fuck up!
บอกให้พวกมึงหุบปากเอื้อหุบปากหุบปาก
Shit!
มันบ้องไม้ไผ่ตีหน้าไปแล้ว แม่งเอ้ยเขา ตายแล้ว
That is what they teach you in the army.
นั่นตอนนายเกี่ยวกับอ่า วิธีของทหาร คนผมอาจแปลไม่เข้าใจก็ ไม่เป็นไรนะ มันมันไปไม่รู้จริงๆ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของ นักวิชาการ ไปเลย ตามเขาไปนะครับ โอเค โว้ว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  ตามแกรนไป โอเคแม่งเอ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย จะจะโอเคไหม
Okay.
เฮ้ยฉันโอเค เดี๋ยวฉันชื่ออะไรนะ
Come on, keep low.
Bullshit, true. Why would I lie
เอาเลย เดินช้าๆ
You're me a jackass.
This is insane.
โหนี่มันแม่งโคตรอัจฉริยะจังเลย
Money for him than any of
ไม่ใช่นะ โอ้เพื่อน อันนี้เราบอกให้หมูมันเงียบๆนะ เฮ้ยหมู <laughs> โอเค ผมจะเล่นแบบจริงจังนะทุกคน อ่า เดี๋ยว แกรนกูไปไหนแล้ว
Crouch down.
สายนี้มีคนนะครับ โอเคหมอบตามเข้าไป
Shit.
เฮ้ย
Dogs.
ชิด
Hold up. Stop.
หมาใจเย็นใจเย็นนะ ปากหมาอย่าเห่า อย่าเห่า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  เฮ้ย
Stay quiet.
อยู่เงียบๆนะ โอเค ทำไมเขาหั่นหมูกินกันวะ
If you're going to give me that kind of food, expect what's coming.
โอ้พระเจ้า
Oh, God.
อ๋อนี่กูอ่านซับก่อนที่มันจะพูดแล้วเนี่ย คืออะไรครับพี่ชาย
Grab our stuff and the map. Pick up that phone, too.
เอา ของแล้วก็ โทรศัพท์ด้วยเอาไปให้หมดเลย
On the table.
Reporting in.
There.
โอเคได้ไฟแช็กนะครับแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เครื่องธุรกิจ
Who's on?
ไว้ไปทำอะไรวะ
Keep moving.
โอเคเดินต่อไป มันตื่นเต้นจังวะใจเย็นใจเย็นอะไรนะโอ้โอ้เดี๋ยวมีคนตรงนั้นด้วย
What? Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there.
โอ้รอโอ้เนี่ยกดตัวอะไรนะกดตัวอะไรในการโยน
You have to distract him. Hi.
โอ้ย
Okay, it worked. Let's move.
เดี๋ยวมัน ได้ผลไปกันเถอะ
Okay. I'm coming.
โอ้เข้ามาแล้วครับใครนะวะเฮ้ยเชี่ยแก
Oh,
What the fuck
Holy shit.
ตายห่าเลยทุก คน
Oh, God. I can't do this, Greg.
กูทำมันไม่ ได้แกรก
Jay, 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 Jay,
เจเจเจ
look at me.
ดูฉันสิ
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
ฉัน ฉันไม่สามารถหา ลิซ่าเลลี่ได้หรือคนอื่น
So pull it together.
ฉะนั้น
Okay? Okay, I'm sorry.
จงอยู่ต่อไปโอเคไหมฉันขอโทษนะโอโอเคอ่า
Memories that last a lifetime. You think about times
โอ้โอ
Oh my God, there's so many of them, man.
โอ้กอดนี่แม่งคนเยอะชิบหายเลย
It's like psycho.
แม่งโคตรแบบอ๋อ spacebar มันไซโคคือมันแบบมันไซโคคืออะไรวะอุ้ย
Go, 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 go. Hide in the plants. Yeah, yeah.
มันทุ่ง
Behind you.
ทุ่งยายาเขียว
This is a fucking nightmare, man.
เฮ้ยเดี๋ยวเขามองไม่เห็นเราเหรอ
Fucking
When slide action is activated,
We have to get past him.
then you can do
เราต้องทำให้เราต้องผ่านพวกเขาไปปาก้อนหินซะ
Throw a rock there.
that gun, you can put it at someone's head, and then they will know that you are a very serious person. And when they come correct,
โอเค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 
Let's go.
ไปกันขอโทษนะครับพี่ขอผ่านทางหน่อย
Sounded like something.
โอเคเราก็เดินเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปโอ้
Where are we?
เราอยู่ไหนกันดีว่ามีน้องหนูด้วยโอ้ยเฮ้ยน้องเฮิร์นมีได้ยินเสียงคนด้วยอ๋อมีเสียงรถด้วยนี่คือที่ไหนเนี่ยอ๋อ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 
In here.
อ๋อเฮ้ยไปกันที่เนี่ยนี่ผมจะอ่านภาษาอังกฤษตลอดเลยทุกคนมันชินนะที่ภาษาอังกฤษมากเลยเดี๋ยวโปรดอย่าอ๋อมีรถขาผัดหัวเราด้วยขานผัดหัวเราใจเย็นครับใจเย็นโอ้ขอโทษครับแม่งผมพูดเยอะเกินไปแล้วแหละ slow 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 slow
I'm not afraid.
ไม่รู้เกี่ยวกับเพื่อนฉันเลย no ได้โปรดเอ้ย no ได้โปรดอะไรวะ Checkpoint นะครับ recheck เรียบร้อย โอเค
Where are we?
คุณนี่รู้ ไหน
Never should have made that jump alone.
ผมไม่คุยว่าแต่ว่าเรากระโดดมาตรงเดี๋ยวนี้ฉันสัญญาว่าพ่อจะต้องกลับมาช่วยเราแน่นอน
Does it say where Riley is?
ที่
We're gonna find him. We're gonna free the others.
เราต้องการหาพวกเขา
And then we're going home.
เราต้องทำให้พวกเขาอิสระเราไปที่เอื้อเกรดเกรดโอ้ shit เฮ้ย
No!
เฮ้ย
Stay with me, Grant!
อยู่กับฉันก่อนเกรด
Please, don't die!
เกรดอย่าอย่าตายนะ
Hold on, Grant, hold on!
เกรดอยู่ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะอยู่ได้ไงวะแม่งโดนยิงไปตรงคออะ
You wanna fuck with me? You wanna fuck with me?
Grant! Grant!
เกรดเดี๋ยว
I like that. No, I respect that. I'm gonna give you thirty seconds.
อ๋อฉันให้เวลาแกสามสิบวิ
Doesn't eat you up alive.
แต่ให้แกมีชีวิตอยู่หนีไปที่นั้นหนีไปที่ป่าไปสิ
I said, get the fuck out of here!
บอยมึงไปที่นี่เลยไอ้ไก่บ้าไป
Forrest! Run!
เชียกูอีกแล้วครับ โอ้ วิ่งเจ้าครับวิ่งเจ้า ครับเราเราทำอะไรเราต้องใจเย็นๆนะครับไม่ว่าเราโดนปืนไล่หลังมาอยู่ เราต้องวิ่งจูไปวิ่งมาอาจจะเวียนหัวนะครับผมก็เหมือนกัน โอ้กระสุนสาดมาขนาดแล้ว ชิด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  จัม เออสไลด์ ไม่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  โอ้ เอือ อ่า เวียนหัวนิดหน่อยนะครับแต่สามารถวิ่งต่อได้ไปเลย โหยังตามมาอีกนะครับวิ่งตามมาอีก มันทำไมแสงมันแบบคือกราฟิกมันมันดีเกินไปหรือ เปล่า
I gotta get out of here.
ฉันต้องการออกไปจากที่นี่ กระโดด อ่า วิ่งต่อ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  โอ้
Fuck!
หายแล้วชิบหายแล้ว ทำไมมีเครื่องบินโอ้โอ้ทำไมมีเครื่องบินมาตามไล่ล่าเราด้วยวะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่า
Climb! Climb!
คอยคอย คลามขึ้นที่แปลว่าจับปะจับจับจับโอ้ชิดชิดชิดหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว
I have to find Riley and the others.
ต้องตามหาอะไรนี่แล้วคนอื่นเอ้ยน้องกวางใจเย็น
Please let them be alive.
ได้โปรดขอให้พวกเขามีชีวิตอยู่ด้วย นี่สิ โอเคปลอดภัยแล้วครับเฮ้ยโอ้ชิต เฮ้ย spacebar spacebar smash spacebar smash อย่า ฉันเจอเขาแล้วไม่มีใครเจอฉัน ไม่มีใครเจอฉันไม่มีใครเจอฉัน ฉันต้องไปจากที่นี่ ผ่านแล้วเรารู้ตัวแล้วเราอยู่ที่ไหน โอ้ shit ข้ามแม่น้ำเดี๋ยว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 อุ้ยบันไดมันแปลกๆไปไหม เฮ้ย
They found me!
เขาเจอฉันแล้ว อ๋อ จบกันละชีวิตของเจ ไหลไปกับน้ำโดริเมเตริโนวิตาปาริโดริเมโน เอาเฮ้ย มีคนมาช่วยเราว่ะทุกคน เจแกแกจะต้องมีชีวิตรอดต่อไป ผมเอ่อเคจุกิภูมิใจเสนอนะครับ FARCRY สาม นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนเอ่ออาจจะเห็น FARCRY หก ออกมาเยอะแล้วใช่ไหมเห็นแล้วแหละ แต่ผม ตกรุ่นครับ ก็เลยมาเล่น FARCRY สาม นั่นเองครับ ก็ขออภัยสำหรับการแปลภาษาอังกฤษนะที่ผมจะแปลไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับช่วงนี้ช่องก็ไม่ได้อัพคลิปเลย
Warrior.
ก็ขออัพคลิปไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวช่องมันจะเน่า
Path leads to the heart of the jungle.
ป่าเรียกร้องหานักรบ
Follow the path,
แล้วก็เราก็ตาม หา
and you will find the answer.
ไปเราจะการหาคำตอบนั้นไหม <coughs> เมื่อกี้มีคนช่วยเราครับ แล้วก็ตื่นมายังที่หนึ่งครับขวาเราก็มีหน้ากาก หน้ากากที่แบบว่า
Where am I?
ที่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
What the hell?
What the hell
Mm. You are awake.
นายตื่นแล้ว
Well, not all of you.
งั้น
The arm has been deadened to allow for the Tatau.
แต่ว่า แขนนายแบบ เอาฉันก็เลยสักให้แขนนายเอาฉันรักษาแขนนายให้แล้วก็สักให้แขนนายแต่ทำไม
It is brave to swim a storm, but to sunbathe
<laughs> อ่า โอ้ อาซา เบบิส
on a beach with pirates,
เอตี
insanity.
มันเป็นคำคมที่ผมไม่เข้าใจวะเออ โอ้
You have the right to take my life.
นายควรจะรู้นะว่าฉันช่วยชีวิตนายไว้
But no, I will also take yours.
ดังนั้นคุณคงเอาชีวิตแกไปแล้วแหละแต่คุณรู้นะว่าทำไมนายใช้ชีวิตอยู่เหรอ <laughs>
I am Dennis.
ฉันคือเดนิส
Jason.
เจสัน ฉันคือเจสัน
Mm.
เจสันนะครับ
Mangao,
อากาลาโอ
Lava Lava,
แล้วว่าแล้วบ้า
the heron, the shark, and the spider.
เจอเฮลา เลยจะช้าจะ
I know who you are, Jason.
ไปนะ
You
ฉันรู้ว่า
are a warrior.
คุณเป็นใครเจสัน
And the Tatau
คุณคือนักรบ
will allow for you to reveal your true self.
<laughs> ใช่แล้วฉันคือนักรบ นักรบอะไร
Listen, my older brother has been killed.
ฟังนะ พี่ชาย
I need to find my younger brother and four other friends.
โดนฆ่าพี่ชายเก่าฉันโดนฆ่าแล้วฉันต้อง ตามหาละน้องชายฉันแล้วตอนนี้เราก็ไปช่วยเขามึงกับฉันสิ
Come with me.
So you'll help me?
แล้วคุณจะช่วยฉันใช่ไหม
No, you can only help yourself.
ไม่ คุณสามารถช่วยตัวเหลือตัวเองได้
I'm going to free you.
จะทำจะให้อิสระแก่คุณ ฉันจะให้อิสระแก่คุณ ได้เลยครับ วู้
How did I get here?
โอ้ นี่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยมีคน เต้นโบบาว่าฉันเจอ
I found you on the beach.
ฉันเจอนายอยู่ที่ทะเลทราย
Welcome to Amanaki village.
ยินดีต้อนรับสู่อามานา กิวิลเลจ
It is something, isn't it, huh?
มีบางอย่างใช่ไหมอ่ะ
Selamat Tengahari.
สารวัตรการี
I have Jason Brody with me,
ฉันมี เจสัน บาร์ดี้บัดดีและนี่เขาสามารถหนีจาก
the man who escaped Vaas camp alive.
แคมป์นั้นและมีชีวิตได้ อ๋อ
Your escape is a sign that the battle has turned.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันคือสัญญาณ บอกที่ดีนะ
Our people are in need of good news.
ว่าพิมมันคือข่าวดี
So, these are your people?
แล้วคนที่นี่ล่ะ
The island calls to the strongest.
อ๋อ
It called to me.
เรียกว่าความแข็งแกร่ง ของเกาะนี้
The island dwellers, the Rakyat,
แล้ว มันก็เรียกฉันว่า
accepted,
คือ
and I became a member of their tribe.
แล้วก็การกลับมาของสมาชิก อะไรอ่ะ
They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
โอ้สวยงามมาก
I could have anyone I choose,
ฉันมี
but my will
ให้ฉันมีบาง อย่างให้นายเลือก
is set on one woman.
นายต้องเลือกได้แค่คนเดียวนะ
Here,
ดิ
cash for weapons.
เงินสำหรับปืน
Oh.
โอ
You want to save your brother, right?
้ นายอยากช่วยพี่ชายของนายใช่ ไหม
I've never shot anyone before.
จริงทุกคนที่นี่ไม่ได้
What do they say in America?
แล้วถ้าเราพูดว่าอเมริกา ล่ะ
There's a first time for everything.
ก็อย่าง ก็คือครั้งแรกสอบทุกๆสิ่ง ว้าวได้เงินมาแล้วนะครับมันไม่มีทางเลือกนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากช่วยใครครับเราต้องเอาเงินไปซื้อปืนเจ๊ครับซื้อปืนหน่อยเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทุกคนผมมีประมาณหกสิบดอลโอเคไปโอ้อ่าใส่สล็อตไว้ข้างบนโอเคปืนเยอะเลยนะ shotgun แอล เอ็ม จี อะไรเยอะเลยเดี๋ยวเราค่อยมีเงินเข้ามาซื้อแล้วกัน
Then follow me, my friend.
งั้นตามฉันมาเลยเพื่อน
Here,
เฮ้ย
the power comes from the jungle,
พลังนั้นมาจากป่านะ
from the island.
มาจากเกาะด้วย
You must learn the terrain,
แต่ต้องเรียนรู้มัน
know where to stand at all times.
หรือว่าต้องยืนที่ไหน ตลอดเวลา
Vaas uses the towers to map the island and to locate his men.
มันจะมีเอ่อเสาอยู่
Scramblers block access.
อ่า tower อยู่ใน island
Our people have no use for devices such as these.
แล้วมันบล็อก สัญญาณอยู่นะแต่ต้องใช้
But you,
เครื่องมือพวกนั้นในการที่จะปลดล็อก
you will learn valuable information from them.
มัน เพื่อหาข้อมูลต่างๆ
Yes, the scramblers are at the top.
ใช่ เพื่อแบบการแบบสอดส่องหา อะไร
Each tower covers a limited area.
บนนั้น tower จะคอยปกป้องปกป้องอะไรวะปกป้องแล้วก็
Climb them all and you will reveal the entire.
limit area limit ก็คือแบบควบคุมพื้นที่อะไรครับโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าแต่คลิปหายเลยนะขอปรับกราฟิกแป๊บหนึ่งแล้วกันโอเคไปกันนะครับทุกคนโอ้นี่คือจะปรับ high นะเนี่ยแม่งภาพก็ยังสวยผมบอกว่าภาพในเกมนี้สวยมากเลยนะ
That must be the radio tower.
มันน่าจะเป็น radio tower แน่นอนโอเคขึ้นไปกันตามทางเลยทางให้ต้องขึ้นตามทางนะครับไม่งั้นรอนะครับถ้าเกิดว่าไม่ช้าไปเดี๋ยวก็ตัดไปเลยโอเคเจอ radio tower แล้วครับผมมีเพลงขึ้นมาแล้วไปเอาเฮ้ยแม่ง radio tower อะไรมีงูอยู่ข้างหน้าวะขอโทษนะครับน้องงูโอเคยังมีกล่องด้วย อ่ะ ไป โอ้ยโอ้ย shit ตกว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอ้ <laughs> เดี๋ยวปืนลั่น เอาทางนี้ โอ้อยู่ข้าง ล่างดิทุกคน
Don't look down.
อย่าลงไปข้างล่างนะโอ้โห ไม่ทำกับคำเพิ่งมองลงไป ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนไม่ค่อยกลัวที่สูงเท่าไหร่ ประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์เลอะ คนเยอะเริ่มเลอะประสบการณ์ เอา อันนี้เจอแล้ว โอ้ สวย ไม่ได้ผมไม่ได้อ่าน tutorial เลยนี่หว่า <laughs> The fuck โอ้เดี๋ยวเราไปหาเดนิสแล้ว โอเค
Oh,